นี่มันมีใบเดียวเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เอาใจสายบุญค่ะทุกคน เราจะพามาไหว้พระที่เขาวงพระจันทร์ค่ะ วัดเขาวงพระจันทร์ตั้งอยู่ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ การเดินทางมาที่นี่สะดวกสบายค่ะ ถนนลาดยางตลอดเส้นทาง มีป้ายบอกทางชัดเจนหาง่ายค่ะ เรามาถึงที่นี่เกือบบ่าย 3 โมง หาที่จอดรถยังง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าคนยังมาไม่เยอะ จุดแรกที่เราจะไปกันคือไหว้พระพุทธโชคค่ะ พระพุทธรูปองค์สีเหลืองทองอร่ามที่ตั้งเด่นสง่าอยู่บนเขา ที่เราเห็นมาแต่ไกลนั่นล่ะค่ะ ไปค่ะทุกคนบันไดที่จะพาไปสู่พระพุทธโชคนี้ก็ 599 ขั้นค่ะ ตามมาเลยค่ะ แค่น้ำจิ้มนะคะ สลบแล้วหนึ่ง ถึงแล้วค่ะทุกคนพระพุทธโชค สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปบูชา ธูปเทียน เครื่องสักการะพระพุทธโชคกันค่ะ เดี๋ยวจะไม่
นะคะก็หายเหนื่อยก่อน
มีแรงอธิษฐานใช่ไหมคะ อันนี้ชุดเท่าไหร่คะแล้วแต่
อันนี้ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ ส่วนอันนี้ระฆังค่ะ ชุดละบูชาชุดละ99ค่ะผ้าไตรก็99ค่ะ
อ๋อแล้วเราไปคล้องที่วัดเหรอคะ
ข้างหน้าองค์พระค่ะ ข้างหน้าองค์พระจะมีระฆังที่ห้อยระฆังค่ะ
อ๋อเราไปห้อยที่นู่น
ใช่ค่ะ
แล้วเสีย
99ค่ะผ้าไตรเดินรอบองค์พระค่ะ แล้วก็จะมีบทสวดมีค้ำอยู่ข้างหน้าองค์พระให้เลยค่ะ
อันนี้คือ
อ๋อแล้วก็ถวายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
เยอะแยะไปหมดค่ะให้บูชา แล้วแต่ใครจะศรัทธาตรงไหนเลยค่ะ สำหรับเราวันนี้ถวายผ้าไตรจีวรค่ะ การเดินขึ้นไปด้านบน เขาบอกว่าให้เอาเงินลูบตัวพญานาค เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลูบแล้วเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนผ้าสีแดงที่เขียนชื่อนามสกุลของเราแล้วนั้น ผูกตรงไหนก็ได้ค่ะตามตัวพญานาค ไปค่ะทุกคนเดินลูบไปให้สุดค่ะ พอถึงด้านบนก็เดินวนรอบพระพุทธรูป3รอบแล้วค่อยมาอธิษฐานค่ะ เสร็จเรียบร้อยตอนลงก็ลงทางด้านขวา แล้วก็เอาเงินรูปพญานาคลงไปเหมือนเดิมค่ะ ตบกระเป๋าด้วยนะคะ ให้เงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเราค่ะทุกคน เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดินเล่นดูรอบๆกันค่ะ นะคะจะซูมให้ทุกคนดูบนยอดเขาค่ะ ก็คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ รอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขา ต้องเดินขึ้นไปอีกค่ะ เดินขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทอีก 3,790 ขั้นค่ะ ซึ่งทางไปเราจะต้องลงมาจากพระพุทธโชคก่อนนะคะ ที่เราไปเมื่อสักครู่นี้ลงมาที่เดิม แล้วก็เดินตามลูกศรทางนี้ล่ะค่ะ เข้าไปทางนี้นะคะ เพื่อที่จะไปนมัสการพระพุทธบาทเมื่อกี้ 500 กว่าขั้นค่ะ และทางด้านนี้อีก 3,790 ขั้น ไปค่ะทุกคนตามมาค่ะ เดินเข้ามาจากซุ้มประตูนิดเดียว จะพบกับศาลาไม้สักสวยงามมากเลยค่ะ อยู่ทางขวามือ ทุกคนสามารถเข้าไปไหว้พระได้นะคะ ด้านในมีพระพุทธรูปค่ะ แล้วก็ไปกันต่อด้านหน้าเลยค่ะทุกคน ทางขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาท 90 ขั้น จุดหมายปลายทางก็คือด้านบนนู่นล่ะค่ะ การนมัสการพระพุทธบาท แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลามากพอค่ะ เราคงจะขึ้นไปไม่ถึงข้างบน ค่ำแล้วด้วยนะคะ ก็ขอเก็บภาพยามค่ำคืนมาฝากทุกคนดีกว่าค่ะ ภาพมุมนี้จะเห็นว่าเส้นทางที่จะเดินขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาทด้านบนนั้นสวยงามจริงๆเลยค่ะ มีการติดไฟตลอดเส้นทาง ตอนนี้ช่วงค่ำคนเริ่มเยอะแล้วค่ะทุกคน ช่วงกลางวันจะร้อน ดังนั้นช่วงแดดร่มลมตกตอนเย็นๆแบบนี้ล่ะค่ะ เหมาะแก่การเดินขึ้นไปไหว้พระทำบุญ คนก็จะเยอะช่วงนี้ล่ะค่ะ ใครที่ต้องการที่จะมาไหว้พระนะคะ ก็เลือกเอาเลยค่ะจะมาช่วงไหน มาได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ งานเทศกาลไหว้พระที่เขาวงพระจันทร์ จะมีไปจนถึงวันที่ 15 กุมภานี้ล่ะค่ะ ใครสะดวกช่วงไหนมาได้เลยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลค่ะ ก็มีร้านค้าร้านอาหารให้เลือกทานกันมากมาย เลือกซื้อเลือกหาเติมพลังกันได้เลยค่ะ เสียเหงื่อเสียพลังงานไปเยอะ หมูกระทะก็มีค่ะทุกคน นั่งชิลๆกันไปกับบรรยากาศยามเย็นก็โออยู่นะคะ ย้ำกันอีกทีที่นี่วัดเขาวงพระจันทร์ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี มาไหว้พระทำบุญกันได้ค่ะ งานจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ แต่ถึงจะไม่มีงานแล้วก็ยังมาไหว้พระกันได้นะคะทุกคน ทางวัดก็ยังเปิดให้ไหว้พระได้ค่ะ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแบบ SlowLife แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย